สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พ่อก็คือบ้านเฮารินสาวอุบลพี่น้อง มีพระเห็ดน้ำกินเสาพี่น้อง นี่ ต้มไก่ มวย มวยได้ละหัว ต้มไก่เป็นโตเลยเนี่ย เว้ยเพราะตอนนี้ละ มันร้อนละ
มาพ่อยองมาสุกแล้ว
พอแล้วล่ะ ยกไก่ ต้มแบบอันนี้เมืองลาวพี่น้อง ต้มแบบสปปลาว ต้มแบบสปปลาว พี่น้อง ถ้าเห็ดจะพี่น้องเด้อ ต้มเป็นโตหน่อยเด้อพี่น้อง ต้มเป็นโตอย่างนี้เลย นะคะที่ทำการฉีกพี่น้องแบบ อยู่ที่สปปลาวเขาจะฉีกเอาพี่น้อง เครื่องในนะ คือว่าเขาจะฉีกเอาได้ไหมมาใหม่ เฮ็ดปิดเฮ็ดถือก็ เก็บเสียงมาเก็บเสียงมาหูจักแบบนี้ใส่แบบนี้เลยพี่น้อง เล็บก็บ่ต้องตัดเด้อ อุ้ย อันนี้ไก่ตั้งแต่บ้านพี่น้องซื้อมาตัวละร้อย หกสิบ ร้อยหกสิบบาทเพิ่นลดราคาให้เพิ่นว่าเห็นแต่ว่าได้กินหลายเที่ยยังไม่ได้ขายให้เฮานะ ตัวเธอตัวสี่ร้อยเพิ่นสิซื้อกินเนาะตัวละสี่ร้อย แล้วก็ฉีกงานพี่น้อง หอดต้มแต่เมื่อคืนนะพี่น้องนี่ ต้มไว้แต่เมื่อคืน กระดูกกระดิกก็ไม่ต้องถิ่มนะพี่น้องเด้อทุกส่วนของร่างกายกินได้หมด อุ๊ย หอนไง เอาเมียแต่ว่า สี่ ของง่ายคือย่องให้มันมุนๆพี่น้องไม่ต้องให้เป็นตอนที่พี่น้องที่ฟังโตปอละเขาไม่ทำให้เป็นตอนคือหวานเฮาตอนเฮาให้เป็นตอน ไม่หนีบอ นี่สีให้มันมุนที่สุด ต้มเปื่อยๆแล้วก็ฉีกออก หัวเฮากาวด้วยพี่น้องหัว อืมถ้าคุณเขากินหัวมันเด้ บ้านเฮาเราก็กินหัวมัน อ้าคือหอด อันนี้จะกินหอดเที่ยงนี่พี่น้อง หอดเที่ยงคุณคิดว่า อืมดีอยู่ ในโตไก่ไม่เห็นตับเราเจอบอลเขาบอกให้ตับให้ไตมาดิ บางบอนอันนี้เขาให้หมดทุกอย่างครบทุกอย่าง รวมกันคือเฮ็ดคือไก่หวายนี่เนาะ เวลาปรุงเด้อพี่น้องเด้อสิบอกตอนเวลาปรุง เวลาปรุงเราต้องตักใส่ถ้วยเด้อพี่น้องเด้อ ไปปรุงข้างนอกเด้อ ไปปรุงข้างในบ่ได้เด้อมันสิเสียเพราะว่าอันเราใส่ผักสดนะพี่น้อง ผักสด โอ้ร้อนร้อนพี่น้อง ร้อนหลาย ร้อนมากๆเลย โอ้โอ้ มื้อนี้สิได้ลงคลิปแต่เช้าพี่น้อง อืม ที่สาวก็สิเอาแบ่งมาใส่นี่ สิปรุงเลยพี่น้อง แบ่งมาใส่ เฮ็ดคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวไก่ กินเช้าครับพี่น้อง อาหารเช้า โอ้ย ได้กินบ่เนาะ คือบ่ควมคือว่านี่ล่ะเอ้า พอละ เพิ่นว่าเฮ็ดโดนเฮ็ดพิถีพิถันแท้เพิ่นว่าขวมมันก็น่าเพิ่นว่า ให้กินนำอยู่ดอกจ้าให้กินนำอยู่ดอกจ้าว่าซั่น นี่ ผักพี่น้องผักอันนี้ใส่เราก็สิมี อันนี้ ผักแพรวสะระแหน่ แล้วก็ผักผักชีหอมนะพี่น้อง ขาดบ่ได้คือผักแพรวเด้อพี่น้องเด้อ ผักแพรวเราก็เอาใส่เลยผักแพรว กับผักสะระแหน่ใส่นำกันไปเลย ใส่หลายๆแฮ่งแซ่บเป็นสมุนไพรเนาะพี่น้องเนาะ สมุนไพร ใส่เข้าไป อืมโดยประมาณ
เบิดแล้วบ่ เบิดกันแล้วบ่
ประมาณนี้ครับก็ใส่พริกผง
บ่
พริกผงลงไปจ้ะ
ฮะ
โอ้โห
มันไม่ค่อยได้ยิน
นะคะ
ยัง
ข้าวคั่วพี่น้อง
นะ
ข้าวคั่วน่ะ
เอาผ้านี้ออกยกใส่นี่ก็ได้
ข้าวคั่วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็สิเอาน้ำใส่
ผ้านั้นออกแก้ผ้า ใส่มาที่ได้ ตอนนั้นมันสูง
ใส่ข้าวคั่วนำเด้อพี่น้องเด้อ
ยกยากมันเดินด้วย
อืม อันที่เหลือเราก็เอาลงไปในนี้ ลงไว้ถ้ากินเที่ยงครับพี่น้อง เที่ยงเดี๋ยวกินอีก เฮ็ดแบบนี้จะบ่เสีย กินง่าย มะนาว มะนาวใส่บ่ใส่ก็ได้เพราะว่าเราเขาต้มอันนั้นใส่แล้วพี่น้องต้มใบบักขามอ่อนใส่แล้วนะบักนาวบีบใส่คือมันบ่ค่อยส้มเรียกตาบ่ว่าบ่ค่อยส้มก็เลยบีบใส่ใส่ใบขามอ่อนมาน้อยเดียวพี่น้อง อืม เดี๋ยวหาเบิ่งอันข้าวคั่วก่อนเพราะเขาเอาหนีแล้ว อืม เดี๋ยวสิไปหาข้าวคั่วแถว แล้วเราก็โครนโครนครับพี่น้องคนให้มันเข้ากัน หนูใส่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง แต่ว่าน้ำซุปเขาปรุงแล้ว ปรุงใส่แป้งนัวใส่รสดีใส่ชูรสแล้วพี่น้อง แล้วก็มันส้มมันส้มใบบักขาม ส้มใบบักขาม เห็นบ่ เขาเอิ้นว่าซั่วไก่เด้อพี่น้องถ้าผมเอิ้นบ่แม่นต้มไก่เดะ ซั่วไก่เพิ่นว่า บ้านเราอาจสิเป็นอ่อมเป็นอันนี้แต่ว่าเขาบ่เอิ้นอ่อมเด้อพี่น้อง ให้เขาใส่ อั่นผักสดนำพี่น้อง อยู่ทาง สปป.ลาวบ้านย่ารินสาวอุบล ใส่ผักสด ชิมเบิ่งก่อน อืมแซ่บแล้ว แซ่บแล้วพี่น้องแซ่บแล้ว นี่นะครับพี่น้องอาหารเช้า ซั่วไก่ แบบสปป.ลาวพี่น้องแบบบ้านย่ารินสาวอุบล มากินกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ซั่วไก่ แบบสปป.ลาวแบบบ้านย่ารินสาวอุบลพี่น้อง กินง่ายๆเฮ็ดง่ายๆพี่น้อง ต้มเป็นโตไปเลยบ่ต้องบ่ต้อง บ่ต้องเฮ็ดเป็นตอนพี่น้องแล้วต้มเป็นโตเรามาฉีกเอา นี่ไข่ก๋วยเตี๋ยวไก่พี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็เอามาฉีกเอาอันนี้ต้มเป็นโต ถ้าก็เอามาปรุงถ้าก็ปรุงน้ำใส่ถ้าจังอันนี้ แบบข้างต้นที่ที่สาวบนอัน เคยมาแล้วพี่น้อง ให้กินดูด้วยพี่น้องขายไก่บ่แพง ไก่แพงกะเด็ดแต่เนียม ไปสองเทื่อกับตัวสี่ร้อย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 พี่น้อง อืม อันนี้ที่สาวมันก็โอ้ยตายตายตาย ก็เสียนขายแพงแท้ เมนูเช้านี่กับเมนูเที่ยงพร้อมกันเลยพี่น้อง เฮ็ดเช้าได้กินฮอดเที่ยงอืมประหยัดไปอีก ตอนเที่ยงพี่น้อง ซั่วไก่ ซั่วไก่แซ่บๆจ้า ไปสิตักให้เบิ่ง มีตับมีไต นี่อันนี้พี่น้องให้เบิ่ง ฉีกแบบนี้มีไต อันนี้ตับอันนี้ไตพี่น้อง แซ่บไปแล้วมื้อนี้เจริญอาหารอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ เจริญอาหารอีกแล้วรินสาวอุบลเอ้ย ของแซ่บพี่น้องรินสาวอุบลมากส่วนผู้อยู่เขาเฮ็ด กบเขาก็เฮ็ดซั่วที่พี่น้องแบบนี้ล่ะนี่คือการนี่ล่ะเอาผักใส่แบบนี้คือการซั่วกบ ซั่วไก่ซั่วกบจ้ะพี่น้อง ซั่วอึ่งก็มีด้วยพี่น้อง บ่ง่ายวันเฮาก็ต้มอึ่งสินะพี่น้อง เอาเอาเส้นหน่อยมาใส่กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เลยเด้อพี่น้อง <laughs> กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เลยอืม มากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อเช้านี้ เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ที่ก็นะคะพอในคลิปหน้าที่พี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามรินสาวอุบลด้วยพี่น้อง พอในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย